กดแชร์กันได้ครับผม repost กันได้นะฮะ
ไอ้นี่มันล็อกอยู่อ่ะพี่
ฮะ
เนี่ยว่าการวางแนวถูกล็อกอ่ะ
ก็ รอสักครู่นึงนะครับ
เฮ้ยอันนี้มันก็นั่นอยู่แล้วนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กันได้นะฮะก็ ครับผมก็นะฮะ ตอนนี้นะครับผมเข้ามา
ได้แล้ว
ได้หรอ
กันได้นะครับ
ได้ไหม
นี้ส่วนที่ หอศิลป์กรุงเทพนะครับของกรุงเทพนะครับ
นั่นแหละมันถูกล็อก
แสดงพลัง ไม่เห็นด้วยกับการทำงานของกกตนะครับส่วนเนื่องจากนะครับเนื่องจาก
คืออะไร
วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับนะครับก็มีปัญหามากมายเกี่ยวกับกกตครับเช่นบาร์โค้ดของบัตรเลือกตั้งนะครับหรือการนับคะแนนที่
เอ๊ะมันก็นั่นอยู่แล้ว
คลิกคืออะไร
มีบางจุดที่มันก่อพิรุธนะครับหรือว่ามีคะแนนที่ไม่ตรงกันกับตามเว็บของกกต แจงนะครับ นะก็ แล้วก็มีการที่เป็นข่าวโด่งดังในช่วงของที่ผ่านมาก็คือเหตุจังหวัด
มันก็ได้อยู่ ลองลงแล้วขึ้นใหม่
เหตุการณ์ที่กกต
มันให้แนวนอนอย่างเดียว
ไม้มันแนวตั้ง
แนวตั้ง
แนวตั้งได้
ออกมามากมาย
เนี่ย
นี่ไงนี่แนวนอนอยู่เนี่ย
เออ
เออได้แล้วได้แล้วนี่ไง
ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆ
เอ้า
MBK หรือใกล้ๆกับ
ทำไมอ่ะ
นะครับก็มาร่วมกันได้นะครับผมนะกิจกรรมแสดงพลังจุดยืน
เออมันแปลกๆอ่ะ
ไม่เห็นด้วยกับกกตนะครับ
ดูชาร์จคลิกนั่นคืออะไร
นี่ไอ้ ข้างหน้าไง
ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
เอาแบบเป็นตั้งแนวตั้งก็ได้พี่จะมาเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ โอเค
ตอนนี้ สวัสดีครับคุณวัฒน์ครับ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับนะครับก็นี่เป็นการ ไลฟ์สดครั้งที่สองของผมนะครับในช่อง
ก็
ถ้าว่าเรากลับไปแนวตั้งนะพี่
เป็นการไลฟ์สด
เอ
ให้มันตั้งเหมือนเดิมอ่ะ
มันต้องลงใหม่
ต้องลงมา บาบอก
มันต้องมีลูกศรนะ ต้องลงแล้วขึ้นใหม่
นี่มันเป็นอะไรแชร์
ไลฟ์กดแชร์กัน
เออ
ไม่กดมันก็ไป ลองขึ้นใหม่ ลองลงลองขึ้นใหม่แล้ว
เนี่ยมาแล้ว
ได้ไหม
หมุนอ่ะ หมุนคืออะไร แต่ถ้ามันอยู่แบบนี้มันก็ยังไอ้นี่อยู่ใช่ไหม
ลองขึ้นใหม่ลงขึ้นใหม่
เดี๋ยวสาวนุ้ยลงขึ้นใหม่นะคะ
เวลาพิมพ์ให้มันอยู่อย่างเงี้ย